สิ่งที่อยากให้กระทรวง ICT ช่วยนะคะเขาบอกก็คือการอบรมคอมพิวเตอร์พื้นฐานนะคะที่ใช้งานทั่วไป การใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารในบางตำแหน่งนะคะโดยเฉพาะพวก call center แล้วก็เป็นความรู้ที่เป็นเรื่องเฉพาะอะค่ะเช่นการตลาดการการเขียนพวกเขียนสคริปต์อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็บริษัทเองก็บอกว่ามันมีการ turnover rate สูงเข้าออกของคนพิการด้วยข้อจำกัดของเขาเยอะแม้ว่าเราจะจ้างงานในอัตราที่เป็นเป็นสากลนะคะหรือว่าเป็นหลักการตามกฎหมายแล้วก็ตาม
ที่มองดูก็ จะเน้นไปทางสติปัญญาหน่อยหรือเปล่าที่จะต้อง เช็คเรื่องระบบ จิตหรืออะไรประมาณนั้นหรือว่าทุกความพิการต้องเช็คในส่วนนี้ด้วย
ผู้อธิบายเข้าใจง่ายๆก็คือว่าทางนี้เขามีมีระบบหรือมี system อยู่แล้ว แล้วก็เขาต้องการคนที่มีความรู้ basic ด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร จากนั้นเนี่ยโดยกระบวนการของเขาเองที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยก็จะค่อยๆพัฒนาคนของเขาเอง
ข้อสรุปง่ายๆของคนหูหนวกนะฮะถ้าเราได้ยินว่าคนหูหนวกเนี่ยแปลว่าต้องอ่านเขียนคล่อง แปลว่าคุณเข้าใจผิดแล้ว เพราะคนหูหนวกเนี่ยปัญหาเขาจริงๆอะครับผมไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ยินเรานะฮะแต่เป็นเรื่องของการสื่อสารมันเหมือนเราอยู่คนละโลกกันเลย ด้วยภาษาไทยต่างๆ ต่อให้เราพิมพ์ไลน์กัน เราคุยทางอีเมลกัน คนหูหนวกจากที่สัมผัสกับคนกลุ่มนี้ครับผมเราก็สัมผัสจากพี่ล่าม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่ภาษาไทยพื้นฐานเลย
คนหูหนวกเองเนี่ยนะคะเอ่อก็ต้องคือเหมือนกับว่าเมื่อเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยนะคะก็อยากให้สถานประกอบการเนี่ยนะคะเอ่อ เหมือนกับว่าเปิดใจว่าเขาเป็นแบบเนี้ยมีมีมีความบกพร่องทางภาษา
คุณต้องรู้ Procure to Pay อ่ามันคืออะไรล่ะเนี่ย แล้วก็ Record to Report แล้วก็ Supply Chain นี่มันเรื่องของ Business ทั้งนั้นเลย แล้วคุณจะไป tester อะไรได้ถ้าคุณไม่รู้ Business
Tester ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็น test ระบบใหญ่ นะคะเป็น อี อาร์ พี ซึ่งจะต้องรู้เรื่องของ ทั้ง whole process ตั้งแต่ point of sale ไปยัง logistics ข้างหลังนะคะ ซึ่งมันจะใหญ่มาก มันอาจจะเรียนกันใน สาม เดือนไม่ได้ เพราะจริง อี อาร์ พี เนอะ train กันจบปริญญาตรีแล้วต้อง train ต่อกันเป็นปี คุณต้องมีความเข้าใจและสามารถสื่อสารตอบกลับได้ ทั้งในแง่ของการพูดคุยเพื่อที่จะ ถกเถียงข้อคิดเห็นเพื่อ get requirement ที่แท้จริงไม่ใช่ get งานที่แท้จริงออกมา
บอกตรงว่าวันนี้สามนี้พี่ก็เพิ่งจะเข้ามาวันนี้เนี่ยแหละเพราะจริงๆแล้วคนเก่งก็คืออาจารย์ปรีดาไม่ใช่พี่เพราะพี่ไม่เคยมาเลยอ่านอ่านก็เปิดเปิดแค่ทฤษฎีเขาที่ออกมาเป็นคอร์ส syllabus อะไรของเขาประมาณนั้นนะคะสุดท้ายแล้วก็คือเป็นหลักสูตรที่อาจารย์ยงยุทธนิยามได้มากเลยตั้งแต่เช้านะคะ